สวัสดีค่ะเจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะในช่อง Keetar Studio ค่ะค่ะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio ค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้าก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้รับฟังกันอีกแล้วนะคะในส่วนของคนที่อยู่ในสถานะที่ท่านไม่สามารถทำรายการได้นะคะซึ่งสถานะนี้นะคะหลายๆท่านก็ได้รับเงินไปแล้วนะคะเพราะว่าสถานะนี้นะคะแต่เดิมก่อนนะคะมียอดอยู่ที่ 1.7 ล้านรายนะคะก็ได้มีการคัดกรองความซ้ำซ้อนออกไปแล้วตอนนี้เหลืออยู่ที่ 300,000 กว่ารายนะคะก็ได้รับเงินไปแล้วนะคะมีหลายๆท่านก็ได้มาคอมเมนต์บอกนะคะว่าได้รับเงินแล้วนะคะจำนวนเงิน 15,000 บาทนะคะซึ่งได้รับ รวดเดียวเลยนะคะก็หลายๆท่านนะคะก็มาสอบถามเหมือนกันนะคะว่ายังอยู่ในสถานะนี้อยู่ยังไม่ได้รับนะคะก็นะคะอันดับแรกก็ให้ท่านตรวจสอบนะคะความซ้ำซ้อนของตัวเองนะคะว่าท่านเนี่ยได้รับเงินเยียวยาอย่างอื่นแล้วหรือยังนะคะหรือท่านเนี่ยอยู่ในสถานะนี้แล้วท่านไปร้องเรียนแล้วหรือไม่นะคะหากเกิดว่าท่านไปร้องเรียนแล้วแล้วท่านรออยู่ในสถานะนี้อยู่นะคะก็รอที่ทางกระทรวงการคลังนะคะจะทำการโอนเงินให้กับท่านนะคะในส่วนของสถานะนี้นะคะก็มีหลายๆท่านได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับเงินก็ให้ท่านรอก่อนนะคะอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะในส่วนของคนที่ได้รับแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับกลุ่มอื่นๆนะคะก็ยังคงรอที่จะมีการพิจารณานะคะว่าจะทำการโอนเงินให้กับ ท่านวันไหนนะคะวันที่เท่าไหร่นะคะแล้วก็จะพิจารณาจ่ายเงินให้กับคนกลุ่มที่ยังคงตกค้างอยู่นะคะในส่วนของคนที่ยังคงรออยู่ในสถานะต่างๆก็ให้ท่านรอก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีข่าวความคืบหน้าของสถานะ อื่นๆเลยนะคะก็คือตอนนี้ก็ให้ท่านรอนะคะ ค่ะในส่วนของคนที่นะคะได้สอบถามเข้ามาว่าตอนนี้นะคะได้ผ่านเกณฑ์แล้วนะคะแล้วก็รอที่จะรับเงินนะคะและก็อยู่ในสถานะสีเขียวแล้วก็แจ้งออกมาว่าให้ท่านนะคะผ่านเกณฑ์แต่ว่าต้องไปแก้ไขบัญชีนะคะซึ่งนะในปุ่มที่ทางกระทรวงการคลังแจ้งออกมานะคะว่ามีแค่2ปุ่มนะคะซึ่งไม่มีปุ่มที่จะให้ไปแก้ไขบัญชีนะคะวิธีการแก้ไขก็ให้ท่านเข้าไปก็ให้ท่านโทรไปสอบถามกระทรวงการคลังนะคะว่าจะให้ทำยังไงนะคะในส่วนของคนที่ให้แก้ไขบัญชีนะคะอีกวิธีการหนึ่งนะคะก็ให้ท่านไปเปิดบัญชีใหม่นะคะแล้วก็ผูกบัญชีพร้อมเพย์เพื่อที่จะรอรับเงินนะคะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการหนึ่งนะคะที่ทางกระทรวงการคลังจะสามารถโอนเงินให้กับท่านได้นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะตาก็มาอัปเดตข่าวสารให้กับทุกๆท่านได้รับฟังกันนะคะสำหรับใครมีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้นะคะค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีได้รับเงินกันเร็วๆนะคะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ